สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโคลนนะครับ โคลน Windows จาก ฮาร์ดดิสก์ลูกหนึ่งไปยังอีกลูกหนึ่งนะครับ โดยใช้โปรแกรม Norton Ghost นะครับ คือโปรแกรมนี้นะครับ Norton Ghost การเตรียมการโกดก็คือมีฮาร์ดดิสก์2ลูกนะครับ เราจะมีฮาร์ดดิสก์ตัวหนึ่งเป็นตัวต้นฉบับก็คือลูกนี้ สเปคต้องเท่ากันนะครับ คือ 160 กับ 160 เท่ากัน เพราะเราจะโคลนทั้งลูก ตัวต้นฉบับเราจะต้องให้อยู่ใน SATA 1 นะครับ SATA ที่ 1 ส่วนตัวปลายทางลูกที่ 2 ก็คือตัวที่เราจะโคลนใหม่ อยู่ช่องไหนก็ได้ครับ แต่ว่าขอให้ต้นฉบับอยู่ SATA 1 นะครับ พอเราเตรียมข้อมูล เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาลุยกันได้ เปิดสวิตช์มาที่ local นะครับ แล้วก็มาที่ disk ก็คือการโคลนจากลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่ง disk to disk นั่นเองนะครับ อันนี้คือลูกที่ 1 อันนี้คือลูกที่ 2 กดโอเคเลย Local destination drive by clicking on the drive number อันนี้ก็คือมันจะขึ้นออโต้ให้เลย ถ้าเราวางตำแหน่งถูกต้องนะครับ จากลูกที่ 1 ไปลูกที่ 2 ลุยเลย กดโอเค ตอบ yes เลยนะครับ ตัวเลขก็จะวิ่งนะตามนี้ เราก็จะรอให้ครบ 100% นะครับ เราก็จะมาดูกันว่าการโคลนนิ่งของเราสำเร็จหรือไม่ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ เปอร์เซ็นต์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ 1% หลังจากเราปล่อยให้มัน วิ่งไปจนถึง 100% นะครับ มันก็จะได้ภาพตามนี้นะครับ การโคลนสำเร็จนะครับ แล้วก็กด Restart ได้เลย ให้มันรันข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยกด Shutdown แล้วค่อยถอด Hard Disk ออกนะครับ เป็นนั้นว่าการโคลนของเราสำเร็จครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม เอาไว้ติดตาม เรื่องต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะนำมาให้ชมกัน เร็วๆนี้ สวัสดีครับ